เอาไม่เอานะเห็นไหมเขาเมินไม่เอาปะ
เขามีแล้ว
มีกล้องแล้วปะ
ครับ ก็สำหรับกรณีภาพที่ มีการเผยแพร่จากทางฝั่งกัมพูชา นะครับ ก็เป็นภาพเก่าเนาะ ตั้งแต่ สมัยที่ ยังไม่ได้มีปัญหากันเรื่องชายแดน ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ และการเดินทางไปของท่านนายกในเวลานั้น ก็ไปในภาพที่เห็นก็น่าจะเป็นในร้านอาหารตามวัดตามอะไร ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าเขาก็ อยากจะคือผมคิดว่าเป็นสไตล์ของฝั่งนู้นอยู่แล้วอะนะครับ ที่จะชอบใช้วิธีแบบสแกมเมอร์นะครับ ก็คือจะต้องมาแบล็กเมลมาอะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งท่านนายกทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีความหวั่นไหวอย่างไรนะครับ ท่านนายกก็ยังคง ยืนยันแน่นหนักนะครับว่า เรื่องความสัมพันธ์เก่าๆ ไม่อาจจะเอามาเปรียบเทียบกับ อธิปไตยของไทยได้นะครับ ฉะนั้นในการ ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาคราวนี้ก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยมั่นใจได้นะครับ มั่นใจในกองทัพ มั่นใจในกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ทำผลงานให้เราได้เห็นมาแล้วหลายหลายต่อหลายเวที แล้วก็ขอให้มั่นใจในตัวท่านนายกและมั่นใจในรัฐบาลนะครับ
คือไม่ได้ให้ค่า ฮุนเซนที่ออก
ก็ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ มัน ไร้สาระ นะครับ รู้สึกไร้สาระนะครับ คือสิ่งที่เรามุ่งหวังในวันนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้นำกับใครนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของชาติ เป็นเรื่องที่ตอนนี้คนไทยทั้งชาติเนี่ยรวมใจกัน และก็อยากจะให้ตระหนักถึงว่าวันนี้การที่ผู้นำของกัมพูชามาโพสต์รูปลักษณะนี้เนี่ย ต้องการอะไร นะครับ ต้องการจะให้เกิดการโจมตีท่านนายกหรือไม่นะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนว่าภาพนี้มันเป็นภาพเก่า ที่ท่านนายกก็เดินทางไปกัมพูชา ในสมัยอดีตก่อนที่จะมีปัญหากันเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
คิดว่าเขาจะมีสต็อกเพิ่มอีกไหมครับ
ก็มันคงไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าดูจากภาพความสัมพันธ์ ก็มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบธรรมดา ปกติทานข้าวในร้านอาหารไปวัด ไม่ได้ไปบ้านเขาไม่ได้ไปเดินในห้องนอนเขา นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดขนาดนั้นครับ
กังวลไหมครับเรื่องของประชาชนจะไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาล
ก็เข้าใจได้นะครับก็เข้าใจได้ว่า ประชาชนก็จะมีส่วนที่เชื่อมั่นและก็จะมีส่วนที่ไม่เชื่อมั่น นะครับแต่อย่างไรก็ดีอันนี้เป็นทัศนคติของท่านนะครับแต่ก็อยากจะให้มั่นใจในทหารนะครับมั่นใจในกระทรวงต่างประเทศนะครับเมื่อได้เห็นท่าทีเหล่านี้แล้วเห็นว่าทหารเนี่ยทำให้ท่านเชื่อมั่นได้กระทรวงการต่างประเทศทำให้ท่านเชื่อมั่นได้นั่นก็แสดงว่ารัฐบาลเนี่ย support การดำเนินการเหล่านั้นอยู่ครับ
คุณฮุนเซนเขาโพสต์โจมตีค่ะว่ารัฐบาลใช้กองทัพมาเป็นการต่อรองคะแนนเสียงในอนาคต
คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าการดำเนินการเนี่ยมันเริ่มต้นจากฝั่งเขาก่อน คือมันเป็นการดำเนินการที่มุ่งหมาย ชีวิตนะครับถ้าเราได้เห็นภาพเราก็จะเห็นนะ ว่าภาพของทหารที่ถูกยิงเนี่ยถ้าไม่มีเสื้อเกราะเนี่ยนะครับป่านนี้คงเสียชีวิตไปแล้วนะครับดังนั้นการโต้ตอบแน่นอนเรามีแสนยานุภาพมากกว่าเขา ในการโต้ตอบกลับแต่ละครั้งของเราที่คำที่บอกว่าโต้ตอบอย่างได้สัดส่วนเนี่ย หมัดต่อหมัดเท่ากันเนี่ยน้ำหนักตัวเราเยอะกว่าเขาเขาเจ็บกว่าเราแน่นอน นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของอธิปไตยเป็นเรื่องที่คาราคาซัง เป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยถามหลายต่อหลายครั้งมากว่าเมื่อไหร่จะจบสักที และรัฐบาลก็คิดว่าคราวนี้มันต้องจบครับ โอเคนะครับครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มั่นใจ